ท่านผู้ฟังที่รักเรื่องราวในวันนี้เริ่มต้นขึ้นจากแผ่นดินปัญจาบในสมัยโบราณ ปัญจาบที่เป็นที่รู้จักในความเขียวชอุ่ม ความอุดมสมบูรณ์ และผู้คนผู้กล้าหาญของตน และในปัญจาบแห่งนี้มีพระราชาพระองค์หนึ่งปกครองอยู่ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ยุติธรรมและเปี่ยมเมตตา บ้านเมืองเต็มไปด้วยความสุขสงบ ประชาร่มเย็นเป็นสุขทุ่งนางอกงาม และตลาดเต็มไปด้วยความคึกคัก พระราชาไม่เคยขาดแคลนความมั่งคั่งใดๆ พระราชวังเต็มไปด้วยทองคำ เงินอัญมณีล้ำค่า และค่ารับใช้มากมาย พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานทุกสิ่งแก่พระองค์แล้ว มีเพียงสิ่งเดียวที่ขาดหายไป สิ่งที่กลายเป็นเงามืดปกคลุมทุกความสุขของพระองค์ พระราชาไม่มีบุตร พระองค์ไม่มีทายาทที่จะสืบทอดบัลลังก์ต่อไป เมื่อคิดว่าหลังจากพระองค์ราชวงศ์จะสิ้นสุดลง และบัลลังก์จะว่างเปล่า หัวใจของพระองค์ก็แตกสลาย พระองค์อธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้าตลอดทั้งวันคืนเพื่อขอมีบุตรชาย วันหนึ่งขณะที่พระองค์กำลังเศร้าใจ พระองค์ก็จมอยู่ในความคิด ประทับอยู่ในห้องบรรทม มองออกไปยังสวนจากหน้าต่าง แต่สายตาของพระองค์กลับล่องลอยไปที่อื่น พระทัยหนักอึ้งอย่างยิ่ง ใบหน้าของพระองค์แสดงถึงความเศร้าชัดเจน และในขณะนั้นเองที่ประตูใหญ่และโอ่อ่าของวัง มีโยคีผู้หนึ่งเปล่งเสียงเรียก เสียงของเขามีพลังประหลาดบางอย่าง มีอำนาจบางอย่างที่แตกต่าง พระราชาจึงส่งสัญญาณให้พาเขาเข้ามา โยคีเดินเข้ามายังเบื้องหน้าพระราชา บนใบหน้าของเขามีรัศมีเรืองรองอย่างประหลาด และในดวงตาของเขามีประกายลึกล้ำ เขาถามพระราชาว่า โอ้กษัตริย์เหตุใดท่านจึงนั่งเศร้าหมองเช่นนี้ เหตุใดเมฆหมอกแห่งความกังวลจึงปกคลุมใบหน้าท่านอยู่ พระราชาถอนหายใจยาวแล้วตอบว่า โอ้ท่านนักบุญผู้ทรงเกียรติ ก่อนหน้าท่านก็มีนักบุญหกท่านมาเยือนวังนี้แล้ว ข้าได้เล่าความปรารถนาของข้าแก่พวกเขาทุกคน แต่ไม่มีใคร สามารถทำให้เป็นจริงได้ และท่านคือคนที่เจ็ด ใจของข้าไม่อาจทนรับความผิดหวังได้อีกแล้ว โยคียิ้มและพูดว่า โอ้มหาราช ทุกสิ่งล้วนมีเวลาที่เหมาะสมของมัน บางทีนักบุญหกคนก่อนหน้าอาจเป็นเพียงบททดสอบของท่าน บางทีเวลาที่จะทำให้ความปรารถนาของท่านเป็นจริงก็มาถึงแล้ว บางทีการมาของข้านี่แหละคือเวลาที่เหมาะสม คำพูดของโยคีได้จุดประกายความหวังใหม่ในใจของพระราชา พระองค์จึงเล่าความทุกข์ทั้งหมดให้โยคีฟังทันที เทความเจ็บปวดในใจออกมาจนหมด โยคีล้วงมือลงไปในย่ามเก่าๆที่ขาดวิ่นของตน ในย่ามนั้นดูเหมือนไม่มีสิ่งพิเศษใดๆ แต่เมื่อเขาชักมือออกมา แล้วบนฝ่ามือของเขาก็มีผลไม้สีทอง หอมหวาน นั่นคือมะม่วง เขายื่นมะม่วงนั้นไปทางพระราชาแล้วพูดว่า โอ้มหาราช จงรับมะม่วงนี้ไปเถิด แล้วมอบให้พระมเหสีสุดที่รักของท่านได้กิน ด้วยพระกรุณาของพระผู้เป็นเจ้าอีกเก้าเดือน พระมเหสีของท่านจะประสูติพระโอรสผู้แข็งแรงและรูปงาม ให้กำเนิด ผู้ที่จะเป็นทายาทแห่งบัลลังก์ของท่าน พูดเพียงเท่านี้โยคีก็ไม่เอ่ยสิ่งใดต่อ เขารีบก้าวออกจากวังแล้วหายตัวไป ราวกับว่าเขาไม่เคยมีอยู่จริง พระราชามีมเหสีเจ็ดพระองค์ หกพระองค์มาจากตระกูลสูงศักดิ์ แต่พระมเหสีองค์ที่เจ็ดนั้นเป็นบุตรสาวจากครอบครัวยากจนธรรมดา แต่ความงามของนางเปรียบประดุจดวงจันทร์และดวงดาวและหัวใจของนางเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ดั่งทอง นางเป็นผู้มีเมตตาและใจบุญอย่างยิ่ง สุภาษิตกล่าวไว้ว่า ความงามแท้นั้นมิได้ขึ้นกับชาติกำเนิด ความดีงามแท้จริงไม่เคยมองวรรณะหรือฐานะ ด้วยเหตุนี้พระราชาจึงทรงรักนางมากที่สุด เมื่อครั้งพระราชาอภิเษกสมรสกับนาง พ่อแม่ยากจนของนางไม่มีสิ่งของมีค่าจะให้เป็นสินสอด ไม่มีเลย พวกเขามอบเพียงสามสิ่งให้แก่บุตรสาว สุนัขสีขาวตัวเล็กน่ารัก ตั้งชื่อว่าสมันดา ประหนึ่งว่านางมีความซื่อสัตย์ลึกซึ้งดังท้องทะเล ม้ามงคลแข็งแรงสง่างามหนึ่งตัว และวัวนมสีทองหนึ่งตัว นั่นคือสินสอดทั้งหมดของนาง พระราชาปิติยินดี รีบเสด็จตรงไปยังตำหนักของพระมเหสีองค์ที่เจ็ด พระองค์มอบมะม่วงวิเศษให้นางพร้อมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระมเหสีรับประทานมะม่วงนั้นด้วยความยินดี กินจนหมดสิ้น แล้วด้วยพระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า ไม่นานนักก็ปรากฏว่านางตั้งครรภ์ ความสุขแผ่ซ่านไปทั่วทั้งวัง พระราชารู้สึกเหมือนได้สวรรค์มาอยู่ตรงหน้า พระองค์ประกาศจัดงานเฉลิมฉลองไปทั่วอาณาจักร แต่ความสุขนี้กลับจุดไฟริษยาในใจของหกราชินีองค์อื่น ไฟแห่งความอิจฉาและความเกลียดชังก่อเกิดขึ้น พวกนางกลัวว่าจะสูญเสียความรักและความสนใจจากพระราชา พวกนางคิดว่าหากพระมเหสีองค์ที่เจ็ดให้กำเนิดพระโอรส นางจะยิ่งสำคัญต่อพระราชามากขึ้น และเกียรติของพวกนางจะเสื่อมลง ความกลัวและความริษยาได้หว่านเมล็ดแห่งแผนร้ายลงในใจของพวกนาง ราชินีทั้งหกจึงร่วมมือกันวาง อุบายอันมืดมน พวกนางล่อลวงหมอตำแยผู้รับผิดชอบการประสูติ ด้วยสินบนเป็นทองคำมหาศาลนับพันเหรียญ แผนของพวกนางชัดเจนมาก คือการพรากทารกที่จะเกิดมาจากอกมารดาตลอดกาล เมื่อเวลาแห่งการประสูติใกล้มาถึง หมอตำแยจึงตั้งเงื่อนไขประหลาดขึ้นมา นางพูดว่าในขณะที่พระมเหสีกำลังประสูติ จงเอาผ้าผูกตาฉันให้แน่น ฉันจะทำคลอดโดยไม่ต้องเห็นใช้เพียงมือของฉันเท่านั้น ทุกคนแม้จะแปลกใจ แต่ก็ยอมทำตามที่นางพูด ตาของหมอตำแยถูกผูกด้วยผ้าหนาแน่น บังเอิญวันนั้นเองในตำหนักของพระมเหสี สุนัขชื่อสมันดาก็ออกลูกและวัวก็ คลอดลูกวัวสีทองหนึ่งตัว และเวลาสำคัญก็มาถึง พระมเหสีประสูติพระโอรสผู้แข็งแรงและรูปงาม แต่หมอตำแยใจร้ายก็ลงมือทำแผนร้ายทันที นางใช้ประโยชน์จากการที่ตนเองถูกปิดตา นางแอบวางลูกสุนัขไว้ข้างพระมเหสี แล้วอุ้มพระโอรสตัวจริงไปโยนทิ้งไว้ข้างนอกวัง ท่ามกลางความหนาวกับลูกสุนัขอื่นๆ นางทำเช่นนั้น เพื่อให้พระโอรสสิ้นชีวิตด้วยความหนาวหรือความหิว จากนั้นราชินีทั้งหกก็ให้ประกาศไปทั่วเมืองว่า พระมเหสีองค์ที่เจ็ดคลอดลูกสุนัขออกมา เมื่อพระราชาได้ยินข่าวนี้ พระองค์ก็กริ้วอย่างมาก พระองค์รีบเสด็จไปยังห้องของพระมเหสีและสิ่งที่เห็นตรงหน้า ก็ยิ่งโหมไฟแห่งความโกรธในใจให้รุนแรงขึ้น มีลูกสุนัขนอนอยู่ข้างพระมเหสี โดยไม่ทัน คิดให้รอบคอบพระราชาที่กำลังโกรธและผิดหวังก็ สั่งขับไล่พระมเหสีออกจากวังทันที นางผู้บริสุทธิ์ยังไม่ทันฟื้นจากความเจ็บปวดหลังคลอด ก็ต้องออกจากวังไปอยู่ในหมู่บ้านคนยากจน และจำใจอาศัยในกระท่อมเก่าๆพังๆ ด้านราชินีทั้งหกต่างปลื้มปิติยินดีที่แผนการสำเร็จ พวกนางพากันแสดงความยินดีต่อกัน แล้วพูดว่า ปลาที่อยู่ในน้ำย่อมดีในน้ำนั่นเอง หมายความว่าแต่ละคนควรอยู่ในที่ที่เหมาะกับตน และพวกนางก็ผลักใส่พระมเหสีองค์ที่เจ็ดไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม คือหมู่บ้านคนยากจน แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ ฝ่ายสุนัขผู้ซื่อสัตย์สมันดา ที่เพิ่งคลอดลูกก็เห็นพระโอรสตัวน้อย นางอุ้มพระกุมารไปไว้กับลูกสุนัขของตนอย่างปลอดภัย แล้วเริ่มให้นมแก่พระโอรส นางเลียทำความสะอาดและโอบกอดให้ความอบอุ่นดั่งลูกแท้ๆ พระโอรสเติบโตด้วยน้ำนม สุนัข วันเวลาผ่านไปจากวัน เป็นสัปดาห์และเป็นเดือน เด็กน้อยคนนั้นแข็งแรงงดงามและเริ่มคลานได้แล้ว วันหนึ่งราชินีทั้งหกมองออกมาจากหน้าต่างสูงของวัง ทันใดนั้นสายตาของพวกนาง ก็เห็นเด็กน้อยที่ยังมีชีวิตอยู่ และสุนัขกำลังเลี้ยงดูเขา เลี้ยงดูอย่างแท้จริง ความโกรธของพวกนางก็พุ่งขึ้นถึงขีดสุด เย็นวันนั้นเมื่อพระราชาเสด็จกลับจากท้องพระโรง พวกนางก็ทูลพร้อมกันว่า มหาราชโปรดสั่งฆ่าสุนัขสมันดา เดี๋ยวนี้ มันคือปีศาจร้าย ถ้าท่านไม่ทำเช่นนั้น เราจะไม่อยู่ในวังนี้แม้เพียงชั่วขณะเดียว พระราชาทรงไม่คิดไตร่ตรองสิ่งใด รีบเรียกเพชรฆาตมาและสั่งให้ฆ่าสมันดา เพชรฆาตเดินไปหาสมันดา เขาพูดว่า โอ้ เจ้าสุนัข พระราชามีพระบัญชาให้ฆ่าเจ้าในรุ่งเช้า คืนนี้เจ้ากินและดื่มตามที่เจ้าต้องการเถิด สมันดาเข้าใจทันที นางรีบนำพระกุมารไปหาวัว แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้วัวฟัง ดูสิ นี่คือพระโอรสแท้ของพระมเหสีเรา จนถึงตอนนี้ข้าเป็นผู้ดูแลเขา แต่เวลาของข้ามาถึงแล้ว หลังจากที่ข้าตายไปหน้าที่เลี้ยงดูเด็กนี้เป็นของเจ้า ขอให้เจ้าทำตามความปรารถนาสุดท้ายของข้า พูดจบ นางก็ส่งมอบเด็กให้วัวแล้วกลับไป รุ่งเช้า เพชฌฆาตก็ฆ่าสมันดาผู้ซื่อสัตย์ บัดนี้เด็กน้อยอยู่ภายใต้การคุ้มครองของวัวแล้ว และจริงแท้น้ำนมวัวก็ประหนึ่งน้ำนมมารดา วัวเลี้ยงเขาดั่งลูกของตนเอง นางเลียทำความสะอาดให้นมและปกป้องจากทุกอันตราย พระกุมารเริ่มเดินได้เองแล้ว และค่อยๆเติบโตเป็นเด็กชายอายุห้าขวบผู้รูปงาม สุขภาพแข็งแรง วันหนึ่ง ราชินีทั้งหกมองออกจากหน้าต่างอีกครั้ง พวกนางเห็นว่าเด็กนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ และวัวกำลังเลี้ยงเขา ความโกรธของพวกนางรุนแรงยิ่งขึ้น พวกนางกดดันพระราชาอีกครั้งว่า มหาราช โปรดฆ่าวัวตัวนั้น ไม่เช่นนั้น เราจะไม่อยู่ต่อไป พระราชาก็ทำเช่นเดิมอีก พระองค์เรียกเพชฌฆาตและสั่งให้ฆ่าวัว เป็นคำสั่ง เพชฌฆาตเดินไปหาวัวแล้วพูดว่า โอ้เจ้าวัว นี่คือพระบัญชาของพระราชา รุ่งเช้าเจ้าจะถูกฆ่า คืนนี้คือคืนสุดท้ายของเจ้า วัวรีบนำพระกุมารไปหาเจ้าแม่ม้า นางพูดกลับมาว่า ฟังนะ นี่คือพระโอรสของพระมเหสีเรา ก่อนหน้านี้สมันดาเลี้ยงดูเขา ต่อมาก็ฆ่า บัดนี้ถึงตาของเจ้าแล้ว หลังจากนี้การดูแลเด็กนี้เป็นหน้าที่ของเจ้า จงปกป้องเขาไว้ วัวส่งมอบเด็กให้ม้าแล้วกลับไป รุ่งเช้าวันต่อมาวัวก็ถูกฆ่าเช่นกัน บัดนี้ม้ารับหน้าที่แทน สิ่งใดที่มันได้รับเป็นอาหารข้าวสาลีหรือข้าวบาเล มันจะแบ่งครึ่งหนึ่งให้กับพระกุมาร มันซ่อนเขาไว้ในมุมหนึ่งของโรงม้า และไม่ยอมให้เขาออกไปข้างนอกเลย เขาว่ากันว่าถ้าพระเจ้าคุ้มครองใครจะทำอันตรายได้เล่า พระกุมารเติบโตอย่างแข็งแรงภายใต้การดูแลของม้า สุขภาพสมบูรณ์ และกลายเป็นเด็กหนุ่มอายุราว สิบสองถึงสิบสาม ปี รูปร่างสง่างาม เขาวิ่งเล่น กระโดดโลดเต้น และเที่ยวอยู่ในโรงม้า แต่โชคร้าย ราชินีทั้งหกก็เห็นเขาอีกครั้ง พวกนางเห็นว่าเด็กหนุ่มยังคงมีชีวิตอยู่ และตอนนี้ม้ากำลังเลี้ยงดูเขา ความโกรธและความกล้าของพวกนางยิ่งทวีขึ้น พวกนางจึงทูลขู่พระราชาอีกครั้งว่า โปรดฆ่าม้าตัวนี้ไม่เช่นนั้นเราจะออกจากวังไป พระราชาก็เรียกเพชฌฆาตอีกครั้งและสั่งให้ฆ่าม้า เพชฌฆาตเข้าไปหาม้าแล้วพูดว่า โอ้ เจ้าม้า พรุ่งนี้เช้าเป็นคิวของเจ้าแล้ว จงเตรียมตัวไว้เถิด ตอนนี้พระกุมารก็โตพอที่จะเข้าใจทุกสิ่งแล้ว ม้าจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง ลูกเอ๋ย หลังจากสมันดาก็ตาวัวเลี้ยงเจ้า แล้วก็มาถึงข้า แต่หลังจากนี้จะไม่มีใครเลี้ยงดูเจ้าได้อีกแล้ว เราต้องหนีไปจากที่นี่ คืนนี้แหละ เราจะอาศัยความมืดหนีออกไป พระกุมารเห็นด้วยทันที เที่ยงคืนเมื่อทุกคนหลับม้าก็ออกจากโรงม้าอย่างเงียบเชียบ พระกุมารขึ้นขี่หลังม้าและทั้งคู่ก็หนีออกจากวังและเมืองไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาวิ่งหนีทั้งคืนไม่หยุดเลย และในที่สุดก็มาถึงป่าลึกของอีกอาณาจักรหนึ่ง เมื่อเช้าพระอาทิตย์ส่องแสง แผ่รัศมีเข้าป่าม้าก็เหนื่อยและหยุดพัก มันพูดว่า โอรสเอ๋ย ข้าจะกินหญ้าเขียวในป่านี้ มองไปทางทิศตะวันออกเจ้าจะเห็นหมู่บ้านเล็กๆ นั่นไง เจ้าจงไปที่นั่น จะมีเตาอบร้อนอยู่ เจ้าจะได้ขอแผ่นโรตีมากิน ส่วนข้าจะรอเจ้าที่ใต้ต้นไม้สีสม พระกุมารจึงมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน ที่นอกหมู่บ้านมีหญิงชาวบ้านกำลังอบโรตีอยู่ที่เตาไฟ เธอนวดแป้งและปิ้งขนมปังอย่างขมักเขม้น พระกุมารนั่งลงแล้วพูดว่าแม่ครับ ข้าหิวเหลือเกิน ท่านช่วยให้ข้าขนมปังสักแผ่นได้ไหม หญิงนั้นมองเด็กชายที่ทั้งเหน็ดเหนื่อยและหิวโหย นางสงสารจึงหยิบโรตีร้อนๆออกมา วางผักเล็กน้อยไว้ข้างบนแล้วส่งให้เขา พระกุมารและกินโรตี ดื่มน้ำแล้วนั่งพักอยู่ตรงนั้น ไม่นานนักสามีของหญิงนั้นก็กลับมาถึง เขาออกไปทางป่าเพื่อเก็บฟืน พระกุมารพูดกับเขาว่า บาบา ท่านจะให้ข้าอยู่กับท่านได้ไหม ข้าจะไปป่ากับท่าน ข้าจะช่วยท่านตัดฟืน แลกกับอาหารเพียงสองมื้อก็พอแล้ว เพียงเท่านั้น ชายชาวบ้านตอบตกลงทันที ดังนั้นพระกุมารจึงเริ่มอาศัยอยู่กับเขา เขาไปป่าด้วยกันเก็บฟืนแล้วนำไปขาย ที่เมือง หลายวันหลายสัปดาห์และหลายเดือนผ่านไปเช่นนั้น วันหนึ่งพระกุมารไปขายฟืน และบังเอิญไปถึงเมืองหลวงของอาณาจักรนั้น เขาเดินผ่านหน้าพระราชวัง โดยบังเอิญมีเจ้าหญิง ยืนอยู่ที่หน้าต่าง สายตาของนางจับจ้องไปที่คนตัดฟืนหนุ่มในชุดมอซอ แต่ภายใต้เสื้อผ้าที่สกปรกนั้น ความงดงามและราศีเจิดจรัสกลับทำให้หัวใจของเจ้าหญิง หยุดเต้นไปชั่วขณะ และนางไม่สามารถลืมได้ ชายหนุ่มเดินจากไปแล้ว แต่ภาพของเขายังคงติดตาเจ้าหญิง ไม่เลือนหายไป นางคิดถึงเขาทุกขณะ ไม่ว่าจะยามกินยามนั่งหรือยามหลับ ไฟแห่งความรักนั้นรุนแรงนัก จนเมื่อทนไม่ไหว นางก็เอ่ยปากต่อพระราชบิดา และขอความปรารถนาอันประหลาด นางพูดว่าเสด็จพ่อโปรดจัดพิธีสวยยำหวานให้ลูกด้วย ลูกจะเลือกคู่ครองด้วยตนเอง พระราชาตกใจอยู่บ้าง แต่ก็ยอมตามใจพระธิดาที่รัก พระองค์จึงประกาศไปทั่วอาณาจักรทันที วันกำหนดก็มาถึง ทั่วนครเต็มไปด้วยความคึกคัก เจ้าชายเจ้ามหาชีวิตและบุตรหลานขุนนางต่างๆ ต่างเดินทางมาเข้าร่วมพิธีสวยยำวาน ทุกคนแต่งกายด้วยอาภรณ์และเครื่องประดับที่ดีที่สุด ชายชาวบ้านก็บอกกับพระกุมารว่า ลูกเอ๋ยเจ้าไปด้วยเถิด ใครจะรู้บางทีเจ้าหญิงอาจจะเป็นวาสนาของเจ้า พระกุมารสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายและไปกับฝูงชน พิธีสวยยำวานเริ่มต้นขึ้น เจ้าหญิงถือขันทองที่เต็มไปด้วยผงหญ้าฝรั่น และออกมายืนที่หน้าต่างสูงของพระราชวัง พร้อมกับรอคอย เหล่าชายหนุ่มเดินผ่านทีละคนใต้หน้าต่างนั้น แต่เจ้าหญิงไม่โปรยผงหญ้าฝรั่นให้ใครเลย เจ้าชายและชายหนุ่มทุกคนต่างผิดหวังและเดินจากไป จนกระทั่งชายตัดฟืนหนุ่มผู้ซึ่งแท้จริงคือพระกุมารเดินผ่านมา เจ้าหญิงรีบพลิกขันทองในมือและโปรยหญ้าฝรั่นทั้งหมดใส่เขา ทั่วลานเกิดเสียง อื้ออึงทันที ข่าวลือแพร่ไปทั่วฝูงชน ทุกคนต่างตกตะลึงและไม่พอใจ ผู้คนเริ่มตะโกนว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น จะเปรียบกับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ได้แค่ช่างน้ำมัน หมายความว่าเหล่าเจ้าชายผู้สูงศักดิ์มากมายถูกเมิน แล้วเจ้าหญิงกลับเลือกคนตัดฟืนยากจนได้อย่างไร ทุกคนพูดว่าเจ้าหญิงต้องทำผิดพลาดไปแน่ ควรจัดพิธีสวยยำวานใหม่อีกครั้ง พระราชาจึงจัดพิธีอีกครั้ง แต่ผลก็เหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็เช่นเดิมอีก เจ้าหญิงโปรยหญ้าฝรั่นใส่ชายหนุ่มคนนั้นอีกครั้ง ผู้คนต่างคัดค้านขึ้นอีก ครั้งที่สามก็จัดขึ้นและครั้งที่สาม เจ้าหญิงก็สวมพวงมาลัยให้เขาอีกครั้ง บัดนี้บรรดาชายที่พ่ายรักเริ่มอันตราย พวกเขารวมตัวกันจัดประชุมและตัดสินใจว่า จะไม่ยอมให้การแต่งงานนี้เกิดขึ้นไม่ว่าด้วยราคาใด พวกเขาจึงวางแผนใหม่ ทั้งหมดไปหาพระราชาแล้วพูดว่ามหาราชการสวยยำวานนั้นดีแล้ว แต่การทดสอบแท้จริงต้องพิสูจน์กำลังและความกล้า จงจัดการแข่งขันล่าสัตว์ ให้พวกเรา ใครที่ล่ากวางได้มากที่สุด เขาจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงและได้รับแผ่นดินรองด้วย พระราชา ทรงเห็นชอบในข้อเสนอนั้นและประกาศทันที ชายหนุ่มทุกคนได้รับม้าชั้นดีและดาบเล่มใหม่คมกริบ แต่พระกุมารกลับได้ม้าแก่และอ่อนแรงที่สุด พร้อมดาบสนิมเขรอะที่ทื่อ ทุกคนหัวเราะเยาะเขา พระกุมารนึกถึงม้าผู้ซื่อสัตย์ของตนทันที เขารีบไปยังป่าที่ม้ากำลังรอเขาอยู่ เขาเล่าทุกความลำบากให้ม้าฟัง ม้าพูดว่าอย่ากังวลไปเลย เจ้าทิ้งม้าอ่อนแรงไว้ที่นี่เถิด ข้าจะจัดการหากวางมาให้เจ้าเอง เจ้ามีเพียงคอยเตรียมตัวไว้ และเป็นเช่นนั้นจริง ในป่าม้าวิ่งวนไล่ต้อน จนฝูงกวางวิ่งตรงเข้าหาพระกุมาร และพระกุมารก็ใช้ดาบฟันล่าพวกมัน ไม่นานเขาก็ล่ากวางได้หลายร้อยตัว อีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มที่เหลือกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรติดมือ และกำลังเตรียมกลับ ขณะนั้นพวกเขาไปถึงที่พระกุมารอยู่ พวกเขาเห็นว่าเขานั่งอยู่ท่ามกลางกองกวางจำนวนมาก พวกเขายกมือไหว้อ้อนวอนเขา พี่ชายเอ๋ย พวกเรากำลังลำบาก ถ้าเรากลับมือเปล่า พระราชาจะฆ่าเราแน่ เจ้ามีกวางมากมาย โปรดแบ่งให้เราคนละตัวเถิด เราจะอวยพรให้เจ้าตลอดชีวิต เจ้าชายคิดในใจ คราวนี้ต้องป้องกันการหลอกลวง บนนิ้วของเขามีแหวนล้ำค่าที่พระบิดามอบให้ เขาพูดขึ้นว่า ตกลง ข้าจะให้กวางพวกเจ้า แต่มีข้อแม้ ข้าจะเอาแหวนนี้ไปเผาไฟให้ร้อน พวกเจ้าทุกคนต้องเปิดต้นขาขวาออกมา แล้วข้าจะกดแหวนนี้ทำเครื่องหมายไว้ จากนั้นพวกเจ้าก็นำกวางไปได้ พวกเขาคิดว่าแค่มีรอยบนต้นขาจะเป็นไร ความเจ็บปวดนิดหน่อยแลกกับสิ่งที่ได้มา เราจะได้เจ้าหญิงและครึ่งอาณาจักร ทุกคนจึงตอบตกลง เจ้าชายนำแหวนไปเผาไฟ แล้วกดลงบนต้นขาของแต่ละคน จากนั้นพวกเขาก็หามกวางไปอย่างดีใจมุ่งหน้าสู่ท้องพระโรง แล้วกองกวางต่อหน้าพระราชา ทันที พร้อมอ้างว่านี่คือการล่าของพวกตน ไม่นานเจ้าชายก็มาถึงบนหลังม้าอ่อนแรงของเขา ค่อยๆเดินเข้ามา มือเขาว่างเปล่า ทุกคนหัวเราะเยาะเขา ดูสิ นักล่ายิ่งใหญ่มาถึงแล้ว กวางตัวเดียวก็ยังล่าไม่ได้ เจ้าชายเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วกล่าวกับพระราชาว่า มหาราชกวางทั้งหมดนี้ข้าล่าเอง ข้าให้พวกเขาไปภายใต้เงื่อนไขว่า ต้องยอมให้ข้าทำรอยแหวนบนต้นขา โปรดสั่งให้พวกเขาเปิดต้นขาออกมา ความจริงจะปรากฏทันที พระราชาจึงมีพระบัญชา ทันทีที่ทุกคนเปิดต้นขา ความจริงก็เปิดเผย ทุกต้นขามีรอยแหวนชัดเจน พระราชาเข้าใจทุกสิ่ง พระองค์จึงยกพระธิดาให้แต่งงานกับเจ้าชาย พร้อมทั้งมอบครึ่งอาณาจักรตามสัญญา สมัยนั้นมีธรรมเนียมว่าลูกเขยต้องอยู่บ้านฝ่ายหญิงห้าปี เจ้าชายก็ทำเช่นนั้น ในช่วงนั้นทั้งคู่มีธิดาที่งดงามหนึ่งคน เมื่อครบห้าปี เจ้าชายจึงบอกภรรยา ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับบ้านเราเอง พวกเขาลาพระราชาและออกจากพระราชวัง ระหว่างทางพวกเขาก็รับม้าที่ซื่อสัตย์กลับมาด้วย แล้วเดินทางต่อจนถึงอาณาจักรของพระบิดาของเจ้าชาย ใกล้เมืองหลวงเล็กน้อยในป่าร้าง พวกเขาสร้างปราสาทหลังน้อยขึ้นและอาศัยอยู่ที่นั่น เจ้าชายสร้างขึ้นตามคำแนะนำของม้า และภายในปราสาทนั้น ภายใต้ต้นไทรใหญ่เขาสร้างสระน้ำเล็กๆที่มีน้ำใสสะอาด จากนั้นให้ช่างไม้ทำม้า ไม้สวยงาม แล้วตั้งไว้ริมสระน้ำ ม้าได้อธิบายแผนการหนึ่งแก่เจ้าชาย ให้เข้าใจ แล้วบอกว่าให้เชิญพระบิดามาเลี้ยงอาหารที่นี่ เมื่อพระองค์นั่งกินอาหาร เจ้าจงเดินไปที่ม้าไม้ แล้วตะโกนดังๆว่า เจ้าม้าไม้จงดื่มน้ำเถิด แล้วไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นให้ทำตามที่ข้าบอกทุกอย่าง เจ้าชายทำตามแผนเป๊ะ เขาจัดงานเลี้ยงใหญ่ต้อนรับพระบิดา มีอาหารรสเลิศนาน่าชนิด ทั้งเซอร์ดาบิรยานี กอมา มัตตันและฟิรณี ทุกอย่างพร้อม พระราชาเสด็จมาถึงด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อพระองค์กำลังจะตักคำแรกเข้าปาก เจ้าชายก็เดินไปริมสระ แตะม้าไม้ แล้วตะโกนดัง เจ้าม้าไม้จงดื่มน้ำเถิด พระราชากระจายทันที แล้วพูดว่า ลูกเอ๋ย เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ ม้าไม้จะดื่มน้ำได้อย่างไร เจ้าชายเงียบ พระราชาตักอีกคำขึ้นมา เจ้าชายก็พูดซ้ำอีก เจ้าม้าไม้จงดื่มน้ำเถิด พระราชาตอบว่า เจ้านี่ช่างพูดเรื่องโง่เขลาอะไร เมื่อครั้งที่สามเจ้าชายพูดอีกครั้ง พระราชาทิ้งอาหารลงทันทีด้วยความโกรธ แล้วพูดว่า ลูกเอ๋ย ตราบใดที่เจ้าไม่อธิบายความหมายที่แท้จริง พ่อจะไม่กินอาหาร แม้แต่คำเดียว เจ้าชายจึงเอ่ยเบาๆว่า มหาราช พระองค์พูดว่าม้าไม้จะดื่มน้ำได้อย่างไร แต่ข้าถามพระองค์กลับว่า เคยมีสุนัขออกลูกในเรือนมนุษย์หรือไม่ ทันทีที่ได้ยินพระราชาก็หน้าถอดสี วันอันเจ็บปวดเมื่อหลายปีก่อนผุดขึ้นในความทรงจำ พระองค์ตัวสั่นพลาง ถามว่าเจ้าเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เจ้าชายตอบว่า เพราะข้าคือลูกชายคนนั้นเอง ที่ถูกไล่ออกจากวังหลังจากลืมตาดูโลก ถูกทอดทิ้งไว้ แล้วเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งแผนการของนางพยาบาลการเสียสละของสุนัขแม่ลูกอ่อน น้ำนมของวัว ความภักดีของม้า และการเดินทางทั้งหมดของตน น้ำตาเอ่อล้นจากดวงตาของพระราชา พระองค์ลุกขึ้นและโอบกอดลูกชายแน่น แล้วลูบศีรษะลูกสะใภ้อย่างเอ็นดู และอุ้มหลานขึ้นบนบ่า พระองค์ตบหลังม้าและกล่าวขอบคุณในความภักดี แล้วพาทุกคนกลับพระราชวัง เมื่อมาถึงพระองค์ก็จัดการกับนางพยาบาลและเหล่าเหสีทั้งหกก่อนเป็นอันดับแรก พระราชาเรียกบรรดาเหสีมาและประกาศโทษตามความผิดของพวกนาง ทำสิ่งใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทุกคนได้รับผลกรรมของตนเอง หลังจากนั้นพระราชาพาลูกชายสะใภ้และหลานชายไปยังชุมชนยากจน ที่ซึ่งมเหสีองค์ที่เจ็ดรอคอยวันนี้มานานหลายปี อย่างอดทน เมื่อเธอรู้ความจริงทั้งหมด และได้เห็นบุตรชายของตน น้ำตาแห่งความสุขก็ไหลพรั่งพรูออกมา เธอโอบกอดลูกชายและลูกสะใภ้อย่างอบอุ่น และจุมพิตหลานชายด้วยความรัก เธอยังลูบและเอ็นดูม้าผู้ซื่อสัตย์ด้วย พระราชาขอโทษสมเหสีองค์ที่เจ็ดสำหรับความผิดพลาดของตน และพานางกลับวัง ทั่วทั้งอาณาจักรเฉลิมฉลองกันยาวนานหลายเดือน ประชาชนต่างต้อนรับองค์รัชทายาทอย่างยิ่งใหญ่ ไม่กี่ปีต่อมา พระราชาผู้ชรามอบราชบัลลังก์ทั้งหมด แก่พระโอรส แล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตราบจนลมหายใจสุดท้าย และด้วยเหตุนี้ความซื่อสัตย์ความอดทนและความจริงจึงได้รับชัยชนะ ความชั่วร้ายถูกทำลายและความดีได้รับชัยภูมิ ท่านผู้ฟังที่รักนิทานเรื่องนี้ก็จบลงที่นี่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเรื่องราวนี้ ราตรีสวัสดิ์